พุธกลางคืนนะคะ อุปนิสัยของคนวันพุธกลางคืน คุณเป็นคนที่เกิดมาแล้วมีบุญวาสนา มีคนอุปถัมภ์และที่สำคัญ ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรงานของคุณจะดีเป็นเลิศ แต่ต้องตั้งใจนะคะ ใครเกิดวันพุธกลางคืน ถ้าคุณกำลังทำอะไรเล่นๆละหลวม นู่นนี่นั่นมันไม่เกิดผลหรอกค่ะ เพราะตามพื้นดวงของคุณต้องจริงจังเท่านั้น พุธกลางคืนนะคะ พุธกลางคืนเลขที่ไม่ควรใช้เลยสำหรับพุธกลางคืนคือหนึ่งกับสี่ นะคะหนึ่งกับสี่ทำอะไรก็ห้ามหนึ่งกับห้ามสี่นะคะสองเลขนี้ แต่เลขที่คุณควรใช้สอง สามและเจ็ด สอง สามและเจ็ดนะคะเป็นเลขที่เป็นมงคลของคุณเลยนะคะเลือกเลขใดเลขหนึ่งก็ได้หรือชอบทั้งสามเลขได้หมดเลยนะคะอันนี้แบบนะแต่ถ้าหากว่าคุณมีอยู่แล้วอ่ะบ้านเลขที่หนึ่งสี่หรือบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งสองตัวสี่สามตัวอะไรแบบเนี้ย เลขพลังแบบนี้มันเยอะมันทำให้ ร้อนนะคะมันทำให้คุณร้อนมันทำให้คุณแบบมันจะเผาอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเยอะค่ะคุณยิ่งเป็นพุธกลางคืนด้วยฟังนะคะต้องหามายังไงคุณต้องหามาให้ได้ พญาครุฑ หรือพระราหูเป็นองค์ พญาครุฑเป็นองค์จะเป็นเหรียญก็ได้จะเป็นองค์เล็กๆก็ได้หรือเป็น พระราหูเคยเห็นไหมคะองค์พระราหูที่ท่านคาบเหมือนเหมือนพระจันทร์นะคะนะคะเหมือนแบบท่านจะมีพระจันทร์องค์ใหญ่ๆอยู่อะค่ะลองไปเสิร์ชหาคำว่าพระราหูหรือองค์ครุฑนะคะเพราะว่าอะไร พุธกลางคืนต้องใช้ค่ะคนที่เกิดพุธกลางคืนต้องมีนะคะคุณต้องมีย้ำเลยนะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนคุณต้องมีแม้คุณจะไม่รู้บทคาถาบูชาอะไรท่านก็ตามคุณต้องมีท่านเอาไว้แล้วให้อุ่นใจอะค่ะนึกถึงท่านทำอะไรก็นึกถึงท่านจะแคล้วคลาดจะได้โชคได้ลาภจะจะคือทำอะไรให้นึกถึงท่านนะคะคนวันพุธกลางคืนนะเพราะมันจะมีข้อจำกัดอยู่หลายๆอย่างเนาะก็ไปอยากรู้รายละเอียดก็ลองไปดูที่อื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นย้ำนะคนวันพุธกลางคืนคุณต้องมีหนึ่งองค์พญาครุฑก็ได้หรือ พระราหูองค์พระราหูนะคะไปเสิร์ชดูเป็นเหรียญก็ได้เป็นอะไรก็ได้ถ้า ไม่อยากให้เป็นรูปภาพเพราะพลังไม่พอ วันอังคารต้องเป็นรูปภาพเห็นไหมเสือต้องเป็นรูปภาพวันอังคารเพราะวันอังคารแข็งแต่วันพุธไม่ได้เป็นภาพไม่ได้พลังไม่ถึง ถ้าเป็นรูปภาพพลังไม่ถึงคุณต้องไปหาเป็นเหรียญเป็นโลหะเป็นรูปปั้นเป็นเอ่ออะไรก็ได้ค่ะที่เป็นหล่อขึ้นมาค่ะได้หมดแต่ไม่ต้องไม่ใช่ภาพนะคะ